ในตอนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกใช้ในอวกาศ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนโฉมการสำรวจจักรวาล และช่วยวางรากฐานสู่อนาคตของมนุษยชาติในดินแดนไกลโพ้น จะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ 1. แขนกล Canadarm และ Canadarm 2 อีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโฉมการสำรวจอวกาศคือแขนกล Canadarm และ Canadarm 2 แขนกลสุดล้ำที่ถูกพัฒนาโดยแคนาดาเพื่อตอบโจทย์การทำงานในอวกาศโดยเฉพาะ Canadarm รุ่นแรกถูกติดตั้งบนกระสวยอวกาศเพื่อใช้จับยานและขนส่งอุปกรณ์ต่างๆ ต่อมา Canadarm 2 ถูกพัฒนาขึ้นและนำไปติดตั้งบนสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS โดยเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวและรองรับงานที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น จุดเด่นของแขนกลนี้คือความยืดหยุ่นและความแม่นยำ มันสามารถจับยานอวกาศที่เข้ามาเทียบท่า หรือแม้แต่ช่วยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และซ่อมแซมอุปกรณ์ในพื้นที่ที่นักบินอวกาศเข้าถึงได้ยาก นอกจากนี้ Canadarm 2 ยังทำงานร่วมกับระบบ Dex3 หรือมือกล ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานที่ต้องการความละเอียดสูง บทบาทของแขนกลเหล่านี้ไม่ได้หยุดแค่ในอวกาศ มันยังแสดงถึงความสำเร็จด้านวิศวกรรมของมนุษยชาติ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อการใช้งานบนโลกอีกด้วย 2. เครื่องพิมพ์3มิติในอวกาศ ในอวกาศทุกชิ้นส่วนและอุปกรณ์คือสิ่งสำคัญ แต่การส่งเสบียงจากโลกขึ้นไปในอวกาศนั้นใช้ทั้งเวลาและทรัพยากรมหาศาล นี่คือเหตุผลที่เครื่องพิมพ์3มิติในอวกาศกลายเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ปฏิวัติการสำรวจอวกาศ เครื่องพิมพ์3มิติช่วยให้นักบินอวกาศสามารถผลิตชิ้นส่วนหรือแม้แต่เครื่องมือซ่อมแซมได้ทันทีที่ต้องการ โดยไม่ต้องรอการขนส่งจากโลก วัสดุที่ใช้พิมพ์ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกและโลหะชนิดพิเศษที่ออกแบบมาให้ทนต่อสภาวะในอวกาศ เช่น อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและแรงโน้มถ่วงต่ำ จุดเด่นสำคัญคือความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ตัวอย่างเช่น หากอุปกรณ์สำคัญเกิดชำรุดนักบินอวกาศสามารถสั่งพิมพ์ชิ้นส่วนที่ต้องการได้ทันที นอกจากนี้เครื่องพิมพ์3มิติยังช่วยลดน้ำหนักของสัมภาระที่ต้องขนขึ้นสู่อวกาศ เพราะไม่จำเป็นต้องขนส่งชิ้นส่วนสำรองจำนวนมาก นอกเหนือจากการใช้งานในปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ยังมองว่าเครื่องพิมพ์3มิติจะมีบทบาทสำคัญในอนาคต เช่น การสร้างที่อยู่อาศัยบนดาวอังคารหรือดวงจันทร์ โดยใช้วัสดุที่หาได้ในพื้นที่ 3. ชุดอวกาศ EMU ในอวกาศ สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดคือสิ่งที่มนุษย์ต้องเผชิญ และอุปกรณ์ที่ช่วยให้มนุษย์ทำงานนอกยานได้อย่างปลอดภัยก็คือชุดอวกาศ EMU ชุดอวกาศ EMU ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อปกป้องนักบินอวกาศจากสภาวะที่อันตรายในอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงตั้งแต่-156 องศาเซลเซียสในเงามืด ไปจนถึง 121 องศาเซลเซียสในที่ที่โดนแสงแดดโดยตรง อีกทั้งยังปกป้องรังสีจากดวงอาทิตย์และอนุภาคพลังงานสูงที่ไม่มีบรรยากาศโลกคอยช่วยกรอง ภายในชุดมีระบบช่วยชีวิตที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมอุณหภูมิที่ช่วยให้นักบินอวกาศรู้สึกสบาย ระบบช่วยหายใจที่จ่ายออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง และระบบรีไซเคิลคาร์บอนไดออกไซด์ นอกจากนี้ชุด EMU ยังติดตั้งระบบสื่อสารที่ช่วยให้นักบินอวกาศสามารถติดต่อกับทีมงานในยานแม่ หรือศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินได้อย่างราบรื่น ที่สำคัญชุดนี้ยังออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง เพื่อให้นักบินอวกาศสามารถเคลื่อนไหวและทำงานนอกยานได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมอุปกรณ์ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ หรือการทดลองวิทยาศาสตร์ในภาวะไร้แรงโน้มถ่วง 4. ดาวเทียม CubeSat ดาวเทียม CubeSat หรือดาวเทียมขนาดเล็กที่เปลี่ยนโฉมการสำรวจอวกาศด้วยขนาดเพียง 10 คูณ 10 เซนติเมตร และน้ำหนักไม่เกิน 1.33 กิโลกรัมต่อหน่วย ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับนักวิจัยและนักศึกษาในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ในอวกาศ จุดเด่นของดาวเทียม CubeSat คือต้นทุนต่ำและความยืดหยุ่น นักพัฒนาสามารถออกแบบดาวเทียมเพื่อทำภารกิจเฉพาะด้าน เช่น การสำรวจสภาพแวดล้อมในวงโคจรโลก การทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการเก็บข้อมูลสภาพอากาศ นอกจากนี้ด้วยความกระทัดรัด CubeSat สามารถเดินทางไปพร้อมกับยานอวกาศหลักโดยไม่ต้องใช้พื้นที่มาก CubeSat ยังช่วยให้การเข้าถึงเทคโนโลยีอวกาศเป็นเรื่องง่ายและหลากหลายขึ้น มหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยทั่วโลกต่างใช้ CubeSat เป็นแพลตฟอร์มในการเรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ ตัวอย่างเช่น การทดลองเซ็นเซอร์ตรวจวัดรังสี หรือการถ่ายภาพความละเอียดสูงของโลก ที่สำคัญ CubeSat ยังเปิดโอกาสให้ประเทศขนาดเล็กหรือองค์กรที่มีงบประมาณจำกัดสามารถเข้าร่วมในอุตสาหกรรมอวกาศได้อย่างเท่าเทียม 5. ระบบฟอกอากาศ ระบบฟอกอากาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ คือหนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์สามารถอาศัยและทำงานในอวกาศได้นาน ระบบนี้ออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการหายใจของนักบินอวกาศ และสร้างออกซิเจนใหม่เพื่อใช้งาน หลักการทำงานเริ่มจากการกรองคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอากาศภายในสถานี โดยใช้ตัวกรองลิเธียมไฮดรอกไซด์หรือระบบเซบาเทียที่สามารถเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นน้ำและแก๊สมีเทน น้ำที่ได้จะถูกส่งต่อไปยังระบบอิเล็กโทรไลซิสเพื่อแยกโมเลกุลน้ำออกเป็นออกซิเจนและไฮโดรเจน ซึ่งออกซิเจนจะถูกปล่อยกลับเข้าสู่ระบบเพื่อให้นักบินอวกาศใช้หายใจ ระบบนี้มีข้อได้เปรียบที่สำคัญเพราะช่วยลดการพึ่งพาออกซิเจนที่ต้องขนส่งจากโลก ซึ่งนอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วยังช่วยให้นักบินอวกาศสามารถปฏิบัติภารกิจในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งระบบฟอกอากาศยังได้รับการออกแบบให้ทำงานอย่างต่อเนื่องและปลอดภัย แม้ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง โดยสามารถรีไซเคิลอากาศที่มีอยู่เดิมให้เหมาะสมกับการใช้งานซ้ำ โซลาร์เซลล์ ใบเรือพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์หรือใบเรือพลังงานแสงอาทิตย์คือเทคโนโลยีที่ปฏิวัติการเดินทางในอวกาศ ด้วยการใช้แรงดันจากโฟตอนของแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานหลักสำหรับการขับเคลื่อน โดยไม่ต้องพึ่งพิงน้ำมันเชื้อเพลิง หลักการทำงานของโซลาร์เซลล์คล้ายกับใบเรือบนโลก แต่แทนที่ลมจะใช้แรงดันจากแสงอาทิตย์ในการผลักดันใบเรือ ซึ่งมักทำจากวัสดุน้ำหนักเบา เช่นฟิล์มไมลาหรือแคปตันที่บางเป็นพิเศษแต่ทนทานต่อสภาพในอวกาศ ใบเรือเหล่านี้สามารถกางออกได้ขนาดใหญ่เพื่อรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้มากที่สุด ข้อได้เปรียบของเทคโนโลยีนี้คือการเดินทางระยะไกลอย่างต่อเนื่อง เพราะในอวกาศไม่มีแรงเสียดทานทำให้ใบเรือสามารถเร่งความเร็วได้เรื่อยๆ ตราบใดที่ได้รับแสงอาทิตย์ สิ่งนี้ทำให้โซลาร์เซลล์เหมาะสำหรับภารกิจสำรวจระบบสุริยะหรือแม้แต่การเดินทางระหว่างดวงดาว ตัวอย่างการใช้งานที่สำเร็จแล้วเช่นยานอิคารอสของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นโซลาร์เซลล์ลำแรกถูกส่งไปสำรวจดาวศุกร์ และโครงการ Light Sail ของ Planetary Society ที่พิสูจน์ว่าการใช้แสงอาทิตย์ขับเคลื่อนยานขนาดเล็กเป็นไปได้จริง 7. ระบบรีไซเคิลน้ำ น้ำเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าสำหรับชีวิต โดยเฉพาะในอวกาศที่การส่งน้ำจากโลกขึ้นไปมีต้นทุนสูง นักวิทยาศาสตร์จึงพัฒนาระบบรีไซเคิลน้ำบนสถานีอวกาศนานาชาติ เพื่อให้สามารถใช้น้ำที่มีอยู่จำกัดได้อย่างคุ้มค่าและยั่งยืน ระบบนี้สามารถรีไซเคิลน้ำจากหลากหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นเหงื่อปัสสาวะหรือความชื้นในอากาศ กระบวนการเริ่มต้นจากการกรองน้ำขั้นสูงเพื่อกำจัดสิ่งปนเปื้อนเช่น แบคทีเรีย เกลือ และสารเคมีต่างๆ จากนั้นน้ำที่ได้จะผ่านระบบทำให้บริสุทธิ์ด้วยกระบวนการกลั่นสุญญากาศและการฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตเพื่อให้เหมาะสมสำหรับการบริโภค ข้อดีของระบบรีไซเคิลน้ำคือช่วยลดความจำเป็นในการขนส่งน้ำดื่มจากโลก ซึ่งช่วยประหยัดทรัพยากรและลดน้ำหนักของสัมภาระบนยาน นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความมั่นคงด้านน้ำสำหรับภารกิจในระยะยาว เช่น การสำรวจดาวอังคารหรือดวงจันทร์ สิ่งที่น่าทึ่งคือน้ำที่ได้จากระบบนี้มีความสะอาดและปลอดภัยกว่าน้ำดื่มในหลายพื้นที่บนโลกเสียอีก นอกจากนี้การพัฒนาระบบรีไซเคิลน้ำยังถูกนำไปใช้ประโยชน์บนโลก เช่น การจัดหาน้ำสะอาดในพื้นที่ที่ขาดแคลน 8. ยานสำรวจดาวเคราะห์ ยานสำรวจดาวเคราะห์หรือ Rovers คือเทคโนโลยีสำคัญที่ช่วยให้มนุษยชาติศึกษาดาวเคราะห์ที่ห่างไกล เช่น ดาวอังคาร ยานที่มีชื่อเสียงเช่น Curiosity และ Perseverance ถูกออกแบบมาเพื่อทำภารกิจสำรวจและวิเคราะห์พื้นผิวดาวอังคารโดยเฉพาะ ยานสำรวจเหล่านี้มีระบบเคลื่อนที่ที่ทนทานและสามารถเดินทางบนพื้นผิวขรุขระของดาวอังคารได้ นอกจากนี้ยังติดตั้งเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ล้ำสมัย เช่น กล้องถ่ายภาพความละเอียดสูง เครื่องวิเคราะห์ดินและหิน และเซ็นเซอร์ตรวจวัดบรรยากาศ Curiosity ซึ่งลงจอดบนดาวอังคารในปี 2012 ทำหน้าที่สำรวจและค้นหาหลักฐานของสิ่งมีชีวิตในอดีต โดยใช้เครื่องมือในการตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมีของดินและหิน ส่วน Perseverance ที่เดินทางไปถึงในปี 2021 นอกจากจะเก็บตัวอย่างดินเพื่อศึกษาหลักฐานทางชีวภาพแล้ว ยังติดตั้งอุปกรณ์ที่สามารถผลิตออกซิเจนจากคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศของดาวอังคาร ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการตั้งถิ่นฐานในอนาคต 9. กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลและเจมส์เว็บ กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลและเจมส์เว็บคือเครื่องมือสำคัญที่เปลี่ยนโฉมการสำรวจจักรวาล ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับเอกภพ ฮับเบิลเปิดตัวในปี 1990 และกลายเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวแรกที่ถูกส่งขึ้นไปโคจรรอบโลก มันสามารถถ่ายภาพจักรวาลด้วยความคมชัดสูง เนื่องจากไม่ถูกบรรยากาศบนโลกบดบัง ข้อมูลจากฮับเบิลช่วยให้นักวิทยาศาสตร์วัดอายุของเอกภพ ศึกษากาแล็กซีที่อยู่ไกลโพ้น และค้นพบพลังงานมืดที่ทำให้จักรวาลขยายตัว ต่อมา James Webb Space Telescope ซึ่งเปิดตัวในปี 2021 ได้เข้ามาสานต่อความสำเร็จ โดย James Webb มีกระจกขนาดใหญ่กว่าฮับเบิลและออกแบบมาให้ทำงานในช่วงคลื่นอินฟราเรด ทำให้สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ไกลและเก่าแก่ที่สุดในเอกภพ เช่น กาแล็กซีในยุคแรกเริ่มหลังการเกิดบิ๊กแบง รวมถึงศึกษาบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเพื่อค้นหาเงื่อนไขที่เอื้อต่อการมีชีวิต จุดเด่นของทั้งสองกล้องคือความสามารถในการเปิดเผยรายละเอียดที่มองไม่เห็นด้วยกล้องบนโลก ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจโครงสร้างและวิวัฒนาการของจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น 10. เครื่องมือเก็บตัวอย่างบนดาวเคราะห์น้อย เครื่องมือเก็บตัวอย่างบนดาวเคราะห์น้อยเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจอดีตของระบบสุริยะได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หนึ่งในตัวอย่างที่โดดเด่นคือภารกิจของยาน Osiris-Rex ยาน Osiris-Rex ถูกส่งไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยเบนนูในปี 2016 ซึ่งเป็นวัตถุที่เชื่อกันว่าเก่าแก่ที่สุดในระบบสุริยะ เบนนูมีองค์ประกอบที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่กำเนิดระบบสุริยะ การศึกษาองค์ประกอบของมันจึงอาจให้ข้อมูลเกี่ยวกับการก่อตัวของดาวเคราะห์และต้นกำเนิดของน้ำหรือโมเลกุลอินทรีย์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ยานติดตั้งเครื่องมือเก็บตัวอย่างที่เรียกว่า TAGSAM ซึ่งใช้วิธีสัมผัสพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยอย่างรวดเร็วและปล่อยแก๊สไนโตรเจนเพื่อดักฝุ่นและเศษหินขึ้นมาเก็บในตัวเก็บตัวอย่าง กระบวนการนี้ช่วยให้สามารถเก็บตัวอย่างได้โดยไม่ต้องลงจอดเต็มรูปแบบ ในปี 2023 ยานได้ส่งตัวอย่างจากเบนนูกลับมายังโลก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สหรัฐสามารถเก็บตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยสำเร็จ นักวิทยาศาสตร์จะใช้ตัวอย่างเหล่านี้วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีและโครงสร้าง เพื่อค้นหาเบาะแสของการกำเนิดระบบสุริยะและชีวิต สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ช่วยให้มนุษย์สามารถสำรวจอวกาศได้อย่างลึกซึ้งและยั่งยืน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมและพบกันใหม่ในตอนหน้า แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ